สบายดีพี่น้อง <coughs> สำบายดีหมดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันมื้อนี้พามาแจงพี้เด้อ สนามบินพี่น้อง หนองสนามบิน เป็นร่องเป็นร่องไป พาขี่รถเลาะตามคลอง บ่ได้มาโดนพี่น้อง มาเทื่อหนึ่งสองเทื่อบ่ มาก็บ่ได้ปลา ก็บ่ได้คลิปพร้อม นี่ลองมาเบิ่งอีกเบิ่ง หลังจากที่ว่าฝนตกหลาย บางทีมันอาจจะมีปลาก็ได้ น้ำหลายเนี่ย สนามบิน สนามบินแขวงบ่อแก้วพี่น้อง ก็มาลุ้นกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สิหมานหรือสิแห้ว ไป ลุยเลย
ส้นตีนนี่ลืมปลดเซฟพี่น้อง โดนนะ เหมือนกับโดนนะพี่น้อง โดน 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 มาบ่ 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 มาอยู่ มาอยู่ ปลานิลพี่น้อง นี่แต้มแรก แต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว ไซส์งามอยู่พี่น้อง ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อพี่น้อง โดน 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 โปลาค่อ ปลาค่อ ถืกจังได๋วะ โอ้ น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ไอช่อน ไอช่อน แต้มสองเป็นไอช่อนพี่น้อง ตัวบ่อ้วนเว้ย แต่ว่าหนักเว้ยพี่น้อง ปลาค่ออยู่นี่ นี่ ตัวบ่ใหญ่เด้ หนักว่ะ น่าจะ 7 ขีด 8 ขีด น่าจะเห็นจะได้ เอามันๆ พี่น้อง แต้มสองเฮาเป็นปลาค่อ เดี๋ยวเก็บปลากันเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลพี่น้อง ปลาบ่ถืก บ่ถืกพี่น้องบาดนี้ ถืกไป บ่ถืก บ่เห็นดีพี่น้อง ย้อนแสง